ประชาชนพลเมืองคือหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตย ประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคงก็เพราะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ เพื่อพลเมืองคุณภาพเหล่านี้จะได้ช่วยกันพัฒนาประชาธิปไตยของเราให้เข้มแข็ง คุณแม่คะดูนั่นสิคะ หนูเห็นคุณยายรอข้ามถนนนานแล้ว ไม่มีรถคันไหนหยุดให้คุณยายเลย เราไปช่วยพาคุณยายข้ามถนนกันนะคะ ได้สิจ้ะลูก ไปกันเลยจ้ะ มาค่ะคุณยาย เดี๋ยวหนูกับคุณแม่ช่วยพาคุณยายข้ามถนนนะคะ
ขอบใจมากๆเลยลูก หนูช่างมีน้ำใจซะจริงๆเลย เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
หนูรู้ไหมลูก วันนี้หนูทำดีมากเลยนะ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาเรียกว่าเป็นผู้มีจิตอาสาจ้ะ และเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้หนูเติบโตไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพได้เลยลูก แล้วการเป็นประชาชนกับเป็นพลเมืองนั้นแตกต่างกันอย่างไรล่ะคะคุณแม่ ประชาชนก็คือคนทั่วๆไป คนทุกคนก็เป็นประชาชนด้วยกันทั้งสิ้น ส่วนพลเมืองมาจากคำสองคำคือคำว่าพละและคำว่าเมือง ที่หมายความว่าประชาชนผู้เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง พลเมืองจะเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกสาธารณะ มีความรับผิดชอบ มีความเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน สนใจปัญหาของบ้านเมืองเสมือนปัญหาของตนเอง และอยากจะร่วมแก้ไขปัญหาเหล่านั้น บางคนอาจจะเรียกว่าจิตอาสา แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าอันไหนคือจิตอาสาหรือจิตสำนึกสาธารณะ สองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรคะ จิตอาสาก็หมายถึงการสมัครใจเสียสละในการช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องต่างๆที่เราพอจะทำได้ เข้าร่วมกิจกรรมส่วนรวมเป็นครั้งคราว คุณแม่พอจะยกตัวอย่างให้หนูฟังเพื่อความชัดเจนได้ไหมคะ ก็อย่างเช่น หากเราเห็นผู้อื่นทิ้งขยะไม่เป็นที่ เราก็ช่วยเก็บขยะนั้นไปทิ้ง หากพบคนทิ้งไม่เป็นที่อีก เราก็ยังเก็บไปทิ้งแทนอีก โดยที่คนทิ้งขยะไม่เป็นที่นั้นไม่ได้สำนึกเลยว่าสิ่งที่ตนทำไม่ถูกต้อง และยังคงทิ้งขยะไม่เป็นที่อีกต่อไป เช่นนี้เราก็คงต้องเก็บขยะทิ้งให้ตลอดไปโดยไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหาไงจ๊ะลูก ส่วนจิตสำนึกสาธารณะนั้นหมายถึงสำนึกของประชาชนที่จะช่วยดูแลคุ้มครองประโยชน์และความเป็นธรรมของสังคม ผ่านวิธีการต่างๆ เช่นการแสดงความคิดเห็น การคัดค้านและเสนอแนะ ดังเช่น การเปลี่ยนจากที่เราเก็บขยะแทนคนที่ทิ้งไม่เป็นที่ เป็นการเข้าไปแนะนำอย่างสุภาพ ให้นำไปทิ้งลงถังขยะเสียให้ถูกต้อง ซึ่งจะเห็นได้ว่ากรณีนี้เราต้องใช้ความกล้าในการแสดงความเห็น เสนอแนะ แนะนำให้ผู้อื่นปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม อันแสดงถึงการเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกสาธารณะนั่นเองจ้ะ และที่สำคัญเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนั่นเอง เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่ จิตอาสาก็คือการเสียสละตนเองเพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคม แต่การมีจิตสำนึกสาธารณะต้องอาศัยความกล้าร่วมด้วย เพื่อเสนอแนะ แนะนำผู้อื่น แก้ปัญหาร่วมกันอย่างถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยจ้าก็เพราะจิตสำนึกสาธารณะไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เราต้องหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นและส่วนรวมเป็นประจำสม่ำเสมอ ซึ่งการเป็นผู้มีจิตอาสาจึงเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะนำไปสู่การเป็นผู้มีจิตสำนึกสาธารณะ เพื่อช่วยดูแลคุ้มครองรักษาประโยชน์ของส่วนรวม อันเป็นคุณลักษณะสำคัญของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ นอกจากจะมีจิตสำนึกสาธารณะที่เป็นพื้นฐานของความเป็นพลเมืองแล้ว ยังมีคุณลักษณะสำคัญของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนั้นอีกด้วยกัน 3 ประการจ้ะ คุณลักษณะของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย 3 ประการนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ข้อแรก ยอมรับนับถือและเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ด้อยค่าคนอื่นทำให้ขาดความเชื่อมั่นตนเอง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ข้อ 2 ให้ความสำคัญต่อสิทธิเสรีภาพ กฎกติกาของสังคม โดยเคารพและปกป้องสิทธิเสรีภาพทั้งของตนเอง ผู้อื่น ชุมชนและสังคมส่วนรวม โดยไม่ยอมให้ผู้ใดล่วงละเมิด ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นด้วย นอกจากนี้พลเมืองต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองเป็นสำคัญ แม้ว่ากฎหมายหรือกฎกติกาบางอย่างอาจทำให้เราเดือดร้อน หรือเสียประโยชน์ก็ตาม เพราะหากทุกคนเลือกปฏิบัติแต่สิ่งที่เราพึงพอใจ โดยไม่สนใจหรือเกรงใจคนอื่น สังคมก็จะเกิดความวุ่นวายไม่สงบสุขได้ ตัวอย่างง่ายๆ เช่นการเคารพกฎจราจรเป็นต้น และข้อที่ 3 มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อผู้อื่น ต่อสังคมและประเทศชาติ ได้แก่การทำหน้าที่ของตนเองในฐานะสมาชิกของสังคมมิให้บกพร่อง เช่นช่วยบริจาคอาหารและสิ่งของใส่ในตู้ปันสุขเพื่อช่วยผู้ยากไร้ การสวมหน้ากากอนามัยเพื่อดูแลตัวเองมิให้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น และยังช่วยรัฐประหยัดงบประมาณในการรักษากรณีติดเชื้อเป็นต้น หากประชาชนทุกคนร่วมกันปฏิบัติได้ทั้งหมดนี้ หนูคิดว่าบ้านเมืองของเราต้องเป็นบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยความรัก ความสามัคคี และความสงบสุขอย่างแน่นอนเลยค่ะ เห็นไหมลูก การเป็นพลเมืองนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่เราต้องหมั่นฝึกฝนทำหน้าที่พลเมืองอย่างสม่ำเสมอ เพราะสิ่งที่ยากกว่าการเป็นพลเมืองคุณภาพนั้น คือการรักษาคุณภาพของการเป็นพลเมืองไว้ติดตัวตลอดไปนั่นเอง เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่ จากนี้หนูจะจดจำและยึดถือคุณลักษณะสำคัญของพลเมืองที่คุณแม่สอนไว้เป็นหลักในการใช้ชีวิต และจะฝึกฝนเพื่อเป็นพลเมืองคุณภาพที่ดีของสังคมให้แม่ภูมิใจค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยจ้า